ค่ะวันนี้มาอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า ที่สำนักงานเขตพระโขนงชั้นสี่นะคะ อาจจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้า ในวันที่ เจ็ด พฤษภา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขณะนี้เจ้าหน้าที่ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็คือกกน ทั้งหมด ยี่สิบแปด หน่วยมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย วันนี้อบรมช่วงเช้านะคะ
วันที่เจ็ดของเราจะมีทั้งหมด ห้าท่านสี่ท่านสี่ท่านคนที่ห้าอยู่ข้างหน้า นะคะนี่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยนะคะจะเห็นว่าในภาพนี้ท่านเห็นไหมคะถึงจะเป็นผู้พิการก็ต้องหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองแต่เราอำนวยความสะดวกให้นะคะเราอำนวยความสะดวกให้ถ้าหากว่าเขาหย่อนไม่ได้ ให้ ผู้พิการพิจารณาดูที่ว่าคนที่นำมาก็คือเป็นญาตินะคะเราไม่ต้องไปหย่อนให้นะคะที่สำคัญก็คือว่าเราจะไม่นำวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆออกไปนอกหน่วยเลือกตั้งนะคะแม้แต่หีบเลือกตั้งถ้าบอกว่าเอาไปให้ด้านนอกเพื่อไปหย่อนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะต้องอยู่ในหน่วยการเลือกตั้งทั้งหมดนะคะ เราจะมาดูหลักฐานในการแสดงตนนะคะก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนบัตรเดียวเท่านั้นที่หมดอายุแล้ว ถึงจะนำมาแสดงตนได้แต่ถ้าเป็นบัตรอย่างอื่นนะคะที่ หน่วยงานภาครัฐออกให้ก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่าหมดอายุไม่ได้นะคะ บัตรเอกสารต่างๆที่หน่วยงานภาครัฐออกให้เนี่ยจะต้องมีรูปถ่ายนะคะแล้วก็มีเลขสิบสามหลักนะคะ ในวันที่เราดำเนินการนะคะ ทีนี้ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปถึงโรงเรียนเนี้ยประมาณเจ็ดโมงนะคะหกโมงนะคะหกโมงไปทานข้าวก่อนอ่าโอเคตรงนี้เราจะมีข้าวต้มแล้วก็มี ปาท่องโก๋นะคะกาแฟไว้บริการทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเราไปก่อนเลยนะคะหกโมงเช้านะคะไปเช้าๆจะดีมากเพราะว่าในส่วนตรงนี้เราจะต้องไปตรวจสอบไปตรวจดูอีกทีหนึ่งว่า สถานที่ในการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ทางเขตนำไปให้เราเนี่ยครบถ้วนเรียบร้อยหรือไม่นะคะ เพราะหลังจากที่ส่งต่อจากเขตไปแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักของเราแล้วนะคะ เป็นหน้าที่หลักของเรา แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของเราทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไว้ใจที่สุดคือไว้ใจตัวเองนะคะ ต้องไปตรวจสอบดูให้แน่ชัดนะคะ พอเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยจะเป็นการเปิดหีบที่บรรจุบัตรเลือกตั้ง ซึ่ง หีบที่บรรจุบัตรเลือกตั้งเนี่ยเราจะต้องเปิดดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มานับนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องพึงระวังในการปฏิบัติการเลือกตั้งนะคะ คือความรอบคอบนะคะ อย่าไปไว้ใจว่าอ่ะนับมาแล้ว แล้วเราไม่นับเพิ่ม ไม่นับอีก ไม่ทบทวน ซึ่งตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าต้องทำทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามระเบียบ แล้วมันจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดนะ หรือเราทำงานอย่างเราตื่นมาแต่เช้านะคะ เราอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะเบลอเนี่ยทำงาน ถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไรเนี่ย มันจะมีวิธีการแก้ไขให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สตินะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเรานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ ก่อนที่เราจะดำเนินการเนี่ย เราก็คือต้องเปิดนะคะ ดูว่าบัตรเลือกตั้งของเราเนี่ยครบถ้วนหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะไปลงในสสห้าทับห้านะคะ สสห้าทับห้าคืออะไร สสห้าทับห้าก็คือเอกสารที่จำนวนบัตรเลือกตั้งที่เรารับมา ตรงนี้เราจะต้องไปติดตรงประกาศว่าเรารับบัตรเลือกตั้งมาเท่าไหร่นะคะ เป็นประธานกปนเนี่ย อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นแบบพิมพ์ที่ท่านจะต้องกรอกเอกสารให้ครบถ้วนนะ ในนี้มันจะเขียนเลยว่าในแต่ละแบบพิมพ์เนี่ย ทางด้านหัวแบบพิมพ์นะคะ จะบอกเลยว่าเอกสารแบบพิมพ์เนี่ยแผ่นไหนที่เราติดประกาศ แผ่นไหนที่เก็บไว้ในเล่ม แผ่นไหนที่จะต้องส่งเขตนะคะ แบบพิมพ์เนี่ยหนึ่งแบบเนี่ยจะมีอาจจะมีทั้งหมดสามแผ่นก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแบบพิมพ์ตรงนั้นเนี่ยใช้ระบุให้เราไปติดไว้ที่ไหน ด้านนี้ประธานกปนเนี่ยจะต้องตรวจสอบดูว่าในหน่วยของเราเนี่ยมีกรรมการครบทั้งหมดหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะดำเนินการเปิดการเลือกตั้งนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ถ้าหากว่ากรณีที่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะ คือกรรมการมาไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะคะ ก็ต้องรายงานกกตเขตนะคะ เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ถ้าหากว่ามาไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องแต่งตั้งกรรมการให้ครบนะคะ ก่อนจะมีการนับคะแนน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้นับคะแนนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้นับคะแนนอยู่แล้ว เพราะเราจะนับคะแนนจริงๆก็คือวันที่สิบสี่นะคะ สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือต้องมีการประชุมแบ่งหน้าที่นะคะซักซ้อมความเข้าใจให้ตรงกันว่าแต่ละท่านมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะคะตรงนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะนั้นประธานกปนเนี่ยจะต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะคะว่าแต่ละคนนี่มีความสำคัญมากนะคะบทบาทของเราเนี่ยจะสะท้อนผลไปถึงคณะกรรมการและก็สะท้อนผลไปถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเนี่ยสำคัญกว่าใครทุกคนสำคัญเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าเราจะต้องทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แบบนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของการแบ่งนะคะแบ่ง บทบาทหน้าที่นะคะ นะคะทุกอย่างอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะเราจะได้ ปิดหีบอย่างสง่างามอย่างสวยงามพอ สิบเจ็ดนาฬิกาทุกคนกลับบ้านได้เช็คเอกสารเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นทริคเลยทุกคนอยากทำงานให้ ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็อยากทำงานให้ราบรื่นเพราะฉะนั้นเราทำตามขั้นตอนนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการพับนะคะคือเราจะไม่ได้ให้เป็นแบบแผ่นไปเลยแต่เราจะต้องพับให้เรียบร้อยนะคะต้องทำทุกขั้นตอนนะคะท่านท่านอย่าหลงลืมขั้นตอนใดไปนะคะเพราะมันจะสะท้อนผลกับเพื่อนเรานะคะ อันนี้เราแยกประเภทชายหญิงให้นะคะ บริเวณคูหานะคะอันนี้วันที่เจ็ดก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าวันที่สิบสี่เราต้องตรวจสอบดูให้เรียบร้อยเป็นตัวอย่างของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ผู้พิการนะคะ เนี่ยค่ะที่บอกว่าห้ามอำนวยความสะดวกโดยที่ว่าเออเรานำนี้เป็นตัวอย่างของห้าทับหกนะคะ เมื่อถึงเวลาใกล้ปิดการลงคะแนน สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเราก็ต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์แบบพิมพ์ต่างๆนะคะพอเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะเราจะดูนาฬิกาที่เราเตรียมมาเท่านั้นนะคะดูนาฬิกาที่เราเตรียมมาเท่านั้นเราก็จะประกาศเลยนะคะว่าบัดนี้เหลือเวลาสิบนาฬิกาสิบนาทีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยังไม่มาแสดงตนลงคะแนนเลือกตั้งให้รีบมาแสดงตนนะคะอันนี้ประธานต้องประกาศนะคะพอเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประธานก็ประกาศว่าบัดนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วให้ปิดการลงคะแนนจ่ายบัตรเลือกตั้งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ต้องบันทึกลงไปในห้าทับหกด้วยนะคะอันนี้เป็นเอกสาร ตัวอย่างของการบันทึกกรณีห้าทับหกทุกกรณีท่านบันทึกไว้เลยค่ะ ท่านบันทึกไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปิดหีบบัตรหรือว่า ชื่อนามสกุลนะคะสะกดผิดพลาดหรือว่าหลักฐานเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเกิดเหตุการณ์กรณีใดๆขึ้นนะคะท่านบันทึกลงไปในห้าทับหก จนจบวันที่เราปิดการลงคะแนนนะคะเราก็บันทึกเหตุการณ์ต่างๆลงไปในห้าทับหกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของเอกสารที่พ่วงมาจาก ห้าทับหก ถ้าเป็นเอกสารสสห้าทับหนึ่งศูนย์ นะคะ นี่เป็นเอกสารที่ผู้ทักท้วงการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ เขาทักท้วงการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการเป็นสิทธิ์ของเขา นะคะ เป็นสิทธิ์ของเขา เราก็ทำหน้าที่ของเรานะคะ แล้วก็มีการวินิจฉัยว่าเราแก้ปัญหาอย่างไรระหว่างการทักท้วง มันจะมีเอกสารที่เราต้องบันทึกควบคู่ไปกับ ห้าทับหก ถ้ามีคนทักท้วงนะคะ มันจะมีเอกสารที่ว่า สำเนาที่ให้กับผู้ทักท้วงไปหนึ่งแผ่น แล้วอีกหนึ่งชุดเก็บไว้ที่เราคือไว้ในเล่มนะคะ มันจะมีเอกสารบอกอยู่แล้ว พอถ้ามีคนทักท้วงเราดำเนินการอย่างไรแล้ว มันก็จะเป็นการวินิจฉัยของเราแล้วก็แก้ปัญหาในจุดนั้นนะคะ
การอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าของวันที่เจ็ดนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ลงมาชั้นสามเพื่อจะลงมาเซ็นชื่อ เอกสาร ผู้ที่ อบรม เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอบรมเสร็จแล้วก็ลงมารับข้าวที่ ชั้นล่าง ขอปิดคลิปในการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งวันนี้นะคะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ท่านผู้ชม อชอบ การทำคลิปของจิตอาสาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำงานของจิตอาสาด้วยนะคะ